หรับผู้ที่ทำหน้าที่ในการออกเอกสารนะคะ ใบกำกับภาษี อันนี้ย้ำอีกครั้งเผื่อในห้องนี้ท่านใดเป็นผู้ประกอบการนะคะ ย้ำอีกครั้งเลยก็คือว่าคนที่มีหน้าที่ในการออกใบกำกับภาษีอะค่ะ จะเป็นคนเป็นกิจการที่จดแวตเท่านั้นนะคะ ถ้ากิจการของท่านยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มกับกรมสรรพากร ไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นใบกำกับภาษีไม่ชอบนะคะ ก็จะมีความผิดนะคะ ทั้งแพ่งแล้วก็อาญาด้วย ตรงนี้เป็นข้อควรระวังนิดนึง อย่าเผลอให้กับใครที่อาจจะไม่ใช่นักบัญชีเผลอออกเอกสารแล้วส่งไปให้กับลูกค้านะคะ ทีนี้เนี่ยการทำงานบนพีค การออกใบกำกับภาษีตรงนี้ค่ะ ออกได้สามแบบ เราจะออกใบกำกับภาษีพร้อมกับตอนที่เราออกใบแจ้งหนี้เลยก็ได้ หรือออกใบกำกับภาษีพร้อมกับตอนที่เราออกใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็หรือเราจะออกใบกำกับภาษีแยกแบบเดี่ยวๆนะคะ และทุกครั้งที่เราออกใบกำกับภาษีค่ะ ถ้ารายการค้าข้างในมีภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดนะคะ ระบบจะบันทึกบัญชีภาษีขายให้อัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรแกรมนะคะ เคสแรกก่อน ถ้าเราจะออกใบกำกับภาษีพร้อมกับใบแจ้งหนี้ ตอนที่เราออกใบแจ้งหนี้ ไม่ว่าจะออกใบแจ้งหนี้ต่อจากใบเสนอราคาหรือใบแจ้งหนี้ออกใหม่ตรงนี้เลยนะคะ เราก็กรอกข้อมูลปกติค่ะ เห็นไหมคะว่าเบื้องต้นเนี่ยระบบ default เป็นใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษีก่อน แต่ถ้าเราจะปิดค่ะ เราอยากออกใบแจ้งหนี้อย่างเดียว ให้กดปิดตรงนี้ได้ ถ้าเราจะออกใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษี ก็กดเปิดตรงนี้ค่ะ นี่ เพียงแค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถออกใบกำกับภาษีพร้อมกับใบแจ้งหนี้ได้ เดี๋ยวปอยขออนุญาตเลือกรายการค้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดอนุมัติใบแจ้งหนี้ค่ะ ปอยก็จะได้เป็นใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษี ทีเนี้ยเรามาสังเกตเห็นนิดนึง ว่าถ้าเกิดว่าตอนที่ปอยออกใบแจ้งหนี้ไปแล้ว ขออภัยค่ะ ปอยออกใบกำกับภาษีพร้อมกับใบแจ้งหนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าตอนที่ปอยจะออกใบเสร็จรับเงินของรายการนี้ล่ะ ปอยจะออกเป็นใบเสร็จรับเงิน slash ใบกำกับภาษีได้อีกไหม เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ นี่ ปุ่มเนี้ย ปอยไม่สามารถกดเปิดได้แล้ว ระบบจะบังคับนะคะว่ารายการค้าเดียวกันน่ะออกใบกำกับภาษีได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะอะไร เพราะไม่อย่างนั้นแล้วกรมสรรพากรก็ถือว่าเป็นคนละรายการค้ากัน ภาษีขายเราก็ต้องนำส่งเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ระบบช่วยป้องกันผู้ใช้งานให้ด้วยนะคะ ไม่ให้ออกซ้ำนะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราจะออกใบกำกับภาษีพร้อมใบเสร็จ เราไปที่ใบเสร็จรับเงินค่ะ กดสร้าง เลือกผู้ติดต่อ เลือกรายการค้านะคะ นี่ค่ะ เรากดเปิดตรงนี้ เราก็จะได้เป็นใบเสร็จรับเงิน slash ใบกำกับภาษีนะคะ กดปิด กดเปิดตรงนี้ได้ แล้วก็กดอนุมัตินะคะอ่ะขออภัยค่ะ เราลองเลือกช่องทางการรับชำระเงินก่อนนะคะ แล้วก็กดอนุมัติใบเสร็จรับเงินนะคะ เรียบร้อยแล้วอ่าสำหรับการออกเอกสารนะคะ ใบกำกับภาษีพร้อมกับใบเสร็จรับเงิน สมมุติถ้าเป็นตัวอย่างที่บอกว่าอ้าวถ้าจะออกใบเสร็จรับเงิน slash ใบกำกับภาษีนะ แต่ออกต่อจากใบแจ้งหนี้ล่ะ เราไปที่ใบแจ้งหนี้ฉบับเดิมค่ะ แต่ต้องเป็นใบแจ้งหนี้ฉบับที่เรายังไม่เคยออกใบกำกับนะคะ ก็จะเป็นรายการที่สองตัวนี้ปอยกดเข้าไป เนี่ยค่ะ ปอยออกให้ใบแจ้งหนี้อย่างเดียว ทีนี้ปอยจะออกในส่วนของใบเสร็จรับเงินนะคะ อ๋ออ่าตรงนี้ระบบป้องกันไว้นะคะ รายการเมื่อสักครู่เนี่ยปอยไม่สามารถที่จะออกใบเสร็จรับเงินได้ เห็นไหมคะ ไม่มีเครื่องหมายบวกให้ปอยกด เพราะอะไร เพราะว่าใบแจ้งหนี้ฉบับนี้ค่ะ ปอยดึงไปสร้างใบวางบิลแล้ว แล้วก็ปอยไปรับชำระเงินต่อจากใบวางบิลตรงนั้นแล้ว transaction ตรงนี้ค่ะ ก็เลยหายไปนะคะ ไม่สามารถที่จะออกใบเสร็จรับเงินต่อจากตรงนี้ได้แล้ว ต้องไปออกใบเสร็จรับเงินต่อจากใบวางบิลนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวปอยขออนุญาตสร้างใบแจ้งหนี้ฉบับใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นงานบริการ แล้วก็ยังไม่ออกใบกำกับภาษีนะคะ เป็นใบแจ้งหนี้เนาะงานบริการ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอปอยจะออกใบเสร็จรับเงิน เห็นไหมคะ ระบบก็ slash ใบกำกับภาษีให้ปอยได้นะเพราะว่าตอนที่ออกใบแจ้งหนี้เนี่ยปอยยังไม่ออกเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็กดปิดกดเปิดตรงนี้ได้นะคะ ค่อนข้าง flexible เลย ขึ้นอยู่กับ Tax Point ที่ท่านปรึกษาสำนักงานบัญชีที่ดูแลกิจการของท่านนะคะ ให้ดีว่ารายการค้าแต่ละประเภทของเราเนี่ย Tax Point นะคะ อยู่ที่ตอนไหน หรือขอคำแนะนำนักบัญชีก็ได้ค่ะว่าเนี่ยใช้โปรแกรม Peak ใบกำกับภาษีของเราเนี่ยให้ออกพร้อมกับใบอะไรไหม ใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงิน หรือว่าให้ออกแยกแบบเดียวๆนะคะ เราก็เลือก แล้วก็กดอนุมัติใบเสร็จรับเงินได้เลยค่ะ